เครื่องตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ รุ่นนี้รุ่น เจ็ด ประหยัด New D นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดใหม่นะครับ ใช้กล่อง ไอ เอ็ม เอช จี บี ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ซึ่งตัวกล่อง ไอ เอ็ม จี บี ตัวนี้ใช้แกนเพลาเป็นสแตนเลสนะครับ เวลาเราใส่ใบพัดก็ใส่ตัวแกนตัวนี้เป็นทำจากกัลวาไนต์นะครับ ชุบกัลวาไนต์ใส่ไปที่แกนตัวนี้ครับ การเปิดใช้งานก็มีสวิตช์ปิดเปิดอย่างสะดวกสบายครับตัวนี้นะครับ ปิดเปิดการทำงานเครื่อง แล้วข้อพิเศษของกล่องตัวนี้ที่เราอัปเกรดมาก็มันจะมีระบบเขาเรียกว่าปรับรอบความแรงตามแสงแดดอัตโนมัตินะครับ ส่วนการบำรุงรักษาก็ออกแบบมาให้ง่ายต่อการบำรุงรักษานะครับ เราสามารถเปิดนะครับ เปิดฝาใส่จระบีดูการทำงานข้างในเฟืองโซ่อะไรจำพวกนี้ว่าเราจะต้องใส่จระบีที่ตรงเฟืองโซ่แล้วก็ลูกปืนตุ๊กตานะครับทั้งสองข้าง ประมาณสามเดือนสี่เดือนใส่ครั้งหนึ่ง ส่วนตัวกล่องอินเวอร์เตอร์นะครับ หากมีปัญหาเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องถอดฝาทั้งทั้งตัวแล้วก็ไม่ต้องถอดแผงออกก่อนนะครับ